นี่ทุกคนรู้กันไหม World Wide Web กับอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันนะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ไหนใครเคยเข้าใจว่า WWW ที่เราพิมพ์กันเวลาจะเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยแปลว่าอินเทอร์เน็ตบ้าง เพราะว่าเวลาที่เราจะใช้อินเทอร์เน็ตใช้เว็บอะไร เราก็พิมพ์ WWW ตลอดเลยใช่ไหมคะ อย่างไรก็ตามค่ะวิวอยากบอกทุกคนว่า 2 อย่างนี้เป็นคนละอย่างกันนะคะทุกคน และยังไม่พอค่ะวิวอยากบอกทุกคนว่าตัวหนังสืออื่นๆ ที่เราคุ้นเคยกันเวลาใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เป็นคนละเรื่องกันหมดเลย และมันมีความหมายของตัวเองด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น HTTP HTML URL และอื่นๆอีกมากมายนะคะ วันนี้วิวก็เลยรวบรวมข้อมูลมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะว่าไอ้เจ้า WWW ที่เราพิมพ์กัน มันหมายความว่ายังไงแตกต่างอะไรจากอินเทอร์เน็ต ตัวหนังสือแต่ละตัวเนี่ยมันมีความหมายของมันไหมแล้วพอบอกว่าเป็นเว็บมันเกี่ยวอะไรกับใยแมงมุม ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะนึกภาพตัว WWW กับอินเทอร์เน็ตเนี่ยแยกจากกันไม่ออกนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเริ่มใช้เน็ต เวลาจะใช้อะไรก็ต้องพิมพ์ WWW แล้วแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าสมัยนู้นเลยเนี่ยนะคะ สมัยที่คอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกเกิดขึ้นมาเนี่ยในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ตอนนั้นนะคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นมาแต่ละเครื่องมันอยู่ของมันเองค่ะทุกคนมันยังไม่ได้มีการเชื่อมต่อกัน คือมันเป็นเหมือนแบบแค่เครื่องคิดเลขขนาดใหญ่เครื่องนึงอะที่เอาไว้ประมวลผลข้อมูลเอาไว้คำนวณอะไรต่างๆ ในตัวเองนะ จนกระทั่งต้องข้ามมาช่วงปี 1960 ค่ะ มันถึงเริ่มมีคอนเซปต์ของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะจะเรียกว่าอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่ได้เต็มปากค่ะ เพราะเขาต้องเรียกว่า ARPANET ก่อน คือมันยังไม่ใช่อินเทอร์เน็ตแบบอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้นะ แต่มันเป็นแค่แบบว่าเหมือนการเชื่อมให้คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงเดียวกัน เขาก็จะใช้กันแค่เป็นแบบกลุ่มๆนะ กลุ่มไหนอยากจะเชื่อมกันก็เชื่อมกันเองอยู่แค่นั้น เช่น ในหมู่หน่วยงานรัฐอยากเชื่อมกันเองเขาก็เชื่อมกันเอง ในหมู่มหาวิทยาลัยอยากเชื่อมกันเองเขาก็เชื่อมกันเอง หลักๆ สมัยนั้นน่ะคอมพิวเตอร์ทำตัวเหมือนกับเป็นจดหมายเลยนะทุกคน คือไม่ได้เอาไว้ทำอะไรข้อมูลส่วนกลางไม่มีนะคะ เวลาที่อยากจะเชื่อมต่อกันก็คือเอาไว้ส่งข้อความส่งอีเมลหากันนี่แหละ แบบเขียนเขียนเขียนอีเมลแล้วก็ส่งปุ๊บไป ทีเนี้ยการจะส่งไปไม่ใช่ว่าส่งไปหาใครก็ได้นะ ต้องมีอีเมล address ของฝั่งนั้นนะคะ ใช่ค่ะอีเมลเขาเรียกเต็มๆว่าอีเมล address เพราะว่า E ก็คือ electronic mail คือจดหมายและ address คือที่อยู่ ดังนั้นจะส่งอีเมลไปหาใครต้องรู้อีเมลเขาก่อน หลังจากนั้นก็ส่งไปปุ๊บ อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเปิดอ่าน เปิดอ่านเสร็จค่อยส่งกลับ ซึ่งก่อนหน้านี้ขนาดแค่อีเมลอ่ะมันยังอยู่ในวงเล็กๆกันเลยทุกคน จนต้องมาแบบว่าช่วงหลังจากนั้นนะคะเขาถึงพยายามจะเชื่อมแต่ละวงเนี่ยเข้าด้วยกัน ให้มันใหญ่ขึ้นเป็นแบบว่ามีการข้ามวงกันเกิดขึ้น เขาถึงเรียกมันว่าอินเทอร์เน็ต คือมีการเชื่อมข้ามวงกันนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในคลิปนี้วิวไม่ได้จะมาเล่าประวัติอินเทอร์เน็ตนะ ดังนั้นเล่าคร่าวมากๆนะคะ เพราะว่าเคยเล่าไว้เต็มๆแล้วอีกคลิปหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่ใช่ WWW ที่เราคุ้นกันค่ะ เพราะอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเหมือนกับเครื่องมือเฉยๆที่ทำให้เครือข่ายแต่ละเครือข่ายที่อยู่ในวงเล็กๆเนี่ยมันสามารถมาเชื่อมกันได้นะคะ ส่วน WWW เนี่ยมันคือตัวเครือข่ายที่เดี๋ยวมันจะมีคนพัฒนาตามมาอีกทีนึงค่ะ คนสมัยนี้มาฟังอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรหรือเปล่าอะก็เกิดอินเทอร์เน็ตมาแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียว WWW มันก็น่าจะเกิดตามมาใช่ไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะว่าหลัง ARPANET เมื่อกี้เกิดขึ้นช่วงปี 60 ใช่ไหมกว่าจะเกิด WWW เนี่ยนะคะ ข้ามมา 1 1989 นั่นเลยนะคะ ก็คืออุ้ยข้ามมา 20 กว่าเกือบ30 ปีเลยนะ แล้วตอนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดด้วยว่ามันจะเป็นนวัตกรรมที่แบบเปลี่ยนโลกอะไรไปขนาดทุกวันนี้แล้วหน่วยงานที่คิดขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ใช่หน่วยงานที่แบบเกิดขึ้นมาเพื่อวิจัยคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะอะไรเลยนะ แต่สิ่งนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นมาในห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ในหน่วยงานที่ชื่อว่า CERN หรือว่าองค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรปนะคะซึ่งหน่วยงานนี้จะเป็นหน่วยงานที่เป็นความร่วมมือในทวีปยุโรปเพื่อวิจัยแล้วก็พัฒนาด้านแบบเทคโนโลยีนิวเคลียร์อะไรต่างๆ นอกจากนี้ก็จะมีด้านฟิสิกส์ด้านอนุภาคอะไรก็ว่ากันไปค่ะ ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือก่อนที่ CERN จะมี WWW เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เวลาเขาจะวิจัยอะไรเขาก็ไม่ได้อยากวิจัยอยู่คนเดียวนึกออกไหมมันเป็นความร่วมมืออยู่แล้ว มันก็ต้องมีการแชร์ข้อมูลกันอะไรกัน แรกๆเนี่ยก็เป็นการแชร์ข้อมูลกันในหมู่นักวิจัยชาวยุโรปนี่แหละว่าเฮ้ยฉันคิดอันนี้ได้แล้วเธอจะเอาไปต่อยอดอย่างนั้นไหมอะไรยังไง แต่ว่าพอวิจัยไปวิจัยมามันก็เริ่มเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นไงมันเริ่มเป็นแบบเรื่องของมนุษยชาติมากขึ้น นักวิจัยชาตินั้นชาตินี้ก็มาเข้าร่วมตอนช่วงปี 1980 นี่คือเป็นร้อยชาติแล้วนะ ตอนนั้นเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักวิจัยที่มารุมมาตุ้มเรื่องราวพวกนี้กันเนี่ยนะคะประมาณ 17,000 คนได้ค่ะ ประเด็นก็คือการมีคนทำงาน 17,000 คนเนี่ยไม่ใช่ทุกคนหรอกสามารถบินมาที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มาทำงานร่วมกันได้มันเยอะเกินไปนะคะ ดังนั้นแต่ละคนก็ต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาที่ CERN คนนี้มาแป๊บหนึ่งคนนั้นมาแป๊บหนึ่งแล้วถ้าสมมติว่าตัวไม่ได้มาอยู่ที่ CERN เนี่ยก็ต้องใช้วิธีการส่งข้อมูลหาการส่งจดหมายที่ตัดทิ้งไปได้เลยคือ 17,000 คนมันเยอะเกินไป จะส่งอีเมลหากันก็มีอีเมลเป็นแบบ 20,000 อีเมลอย่างเงี้ยส่งกันมั่วซั่วอะไรไปหมดยังไม่พอเรื่องที่เขาวิจัยกันตอนนั้นเนี่ยนะมันซับซ้อนมากทุกคนคือเขากำลังเก็บข้อมูลเรื่องเครื่องเร่งอนุภาคที่ซับซ้อนที่สุดในโลกนะคะเอาว่าพูดง่ายๆเขาเอาอนุภาคมาชนกันปังปังปังแล้วผลมันก็จะออกมาแบบหลากหลายมากทุกคนก็ต้องเก็บข้อมูลดังนั้นการจะเก็บข้อมูลเนี่ยมันต้องจัดเก็บแบบดีมากๆไม่อย่างนั้นมันมั่วแล้วพอแต่ละคนช่วยกันเก็บข้อมูลได้เสร็จอันนี้ก็ต้องเอาไปแชร์กันทั่วโลกอีกเพื่อว่าจะได้เอาไปวิจัยต่อดังนั้น การที่แบบจะมาส่งอีเมลกันทีละฉบับฉบับมันยากแบบเอ้ยอันนี้เวอร์ชันไหนอันนี้เวอร์ชันล่าสุดหรือยังดังนั้นเนี่ยนะคะในบรรดานักวิจัยทั้งหลายเนี่ยมันก็มีนักวิจัยอยู่คนหนึ่งเป็นชาวอังกฤษเขาชื่อว่าทิมเบอร์เนอร์สลีเขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาแบบเอ้ยเราปล่อยไว้ไม่ได้ละเขาก็เลยริเริ่มสิ่งหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นตัวย่อแบบที่เราขึ้นให้ดูในจอเนี่ยตั้งแต่ปี 1980 โครงการนี้คือโครงการพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อจัดระเบียบข้อมูลจำนวนมากในคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งๆเนี่ยให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นโดยอาศัยข้อความหลายมิตินะคะข้อความหลายมิติฟังแล้วอาจจะงงๆมันคือ Hypertext ซึ่ง Hypertext เนี่ยมันคือคำหรือวลีที่แบบอยู่หน้าเว็บเพจเว็บหนึ่งพอกดไปปุ๊บมันจะลิงก์ลิงก์ลิงก์ต่อกัน ทีเนี้ยด้วยความที่ทิมเบอร์เนอร์สลีเขาเป็นนักวิจัยด้านฟิสิกส์เขาไม่ใช่แบบว่าคนเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์อะไรทำไปเขาก็เจอปัญหาไปอะไรไปแบบอุ้ยมันมีภาษาเยอะแยะเต็มไปหมดอุ้ยทำยังไงดีนู่นนี่นั่น ก็ติดปัญหานะคะ เจอ pain point ใหม่อะไรเขาก็เลยพับโครงการทิ้งไปถึงจะพับโครงการเก็บไปแล้วรอบแรกนะคะ แต่ว่ามันดีไงคอนเซปต์มันแบบมันได้อะมันแบบอุ้ยมันมีการเชื่อมโยงระหว่างนักวิจัยนู่นนี่นั่น ถ้าสมมติว่าเอาข้อมูลมากองตรงกลางได้แล้วทุกคนสามารถเข้าถึงได้เนี่ยนะ มันจะ perfect มากๆสำหรับการทำวิจัยนะคะ ไม่ต้องมาคอยส่งอีเมลส่งอะไรกัน ดังนั้นผ่านไปหลายปีเลยนะ ตอนช่วงปี 1989 ถึง 1990 เนี่ยเขาก็เลยขุดเรื่องนี้ขึ้นมาทำใหม่ค่ะ คราวนี้เขามีนักวิจัยชาวเบลเยียมใน CERN เนี่ยมาช่วยคิดด้วย 2 คนนี้ก็พัฒนาต่อไปต่อมาเป็นแบบเครือข่ายข้อมูลที่เชื่อมโยงใยกันนะคะ ให้ทุกคนสามารถเข้ามาดึงข้อมูลได้ แล้วเขาก็คิดว่าเขาจะตั้งชื่อสิ่งนี้ว่าอะไรดีนะ ตอนแรกเขาก็คิดว่าชื่อ The Mesh แล้วกัน The Mesh ที่แปลว่าตะข่าย เพราะว่าภาพมันเป็นเหมือนตะข่ายที่โยงใยไปทั่วโลกไง จะบอกว่าชื่อมันดูอาจจะแบบไม่เป็นมงคลสักเท่าไหร่ มันฟังดูเหมือน The Mess อะ Mess ที่แปลว่ายุ่งเหยิงวุ่นวายนะคะ เขาก็รู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นมงคลและคืออย่าลืมว่าคนคิดเป็นชาวอังกฤษและชาวอังกฤษก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้เหมือนกัน ไม่ได้มีแค่ไทยนะคะทุกคนที่มีสายแบบสายมงสายมูอะไรอย่างนี้ ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่างั้นเปลี่ยนชื่อแล้วกัน เปลี่ยนเป็นอะไรที่ดูเป็นตะข่ายโยงใยเหมือนกันอ๋อใยแมงมุมไง ก็เลยตั้งชื่อว่าเว็บ แต่เว็บเฉยๆมันอาจจะดูเป็นใยแมงมุมเกินไป เขาก็เลยเติมไปเป็น World Wide Web คือใยแมงมุมที่เชื่อมโยงทั้งโลกนะคะ แล้วก็จะเรียกย่อๆว่า WWW นั่นเองค่ะ ฟังดูยิ่งใหญ่ไหมแบบอุ๊ยเกิดขึ้นมาแล้วเขาสามารถเชื่อมโยงคนทั้งโลกได้แล้ว แต่สมัยแรกๆเนี่ยเขาได้แค่แบบเชื่อมโยงคนจากอาคารแบบคนละอาคารกันก่อน ซึ่งการจะเชื่อมโยงกันมันก็ต้องมีหน้าตาระบบปฏิบัติการใช่ไหมตอนแรกๆเนี่ยนะคะเขาทำผ่านระบบปฏิบัติการที่ชื่อว่า Next ค่ะ ปรากฏว่าเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกันได้ แล้วเขาก็เขียน source code ขึ้นมาเป็นเว็บเบราว์เซอร์แรกของโลกเลย โดยใช้ชื่อตามโครงการเลยนะคะว่า World Wide Web นั่นเอง แต่ว่าต่อมาก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Nexus เป็นอะไรอะนะ ใด ๆ ก็ตามแรกๆเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นแบบเว็บไซต์สวยแบบทุกวันนี้มีรูปมีอะไรนะคะ สมัยแรกๆมันมีแต่ตัวหนังสือค่ะ แล้วก็มี hyperlink หรือมีแบบเหมือนลิงก์อะให้คลิกว่าอุ้ยคลิกตรงนี้เชื่อมไปตรงนั้น คลิกตรงนั้นเชื่อมไปตรงนี้ ซึ่งถ้าเทียบ World Wide Web ในยุคแรกๆเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าเออจริงๆแล้วมันเหมือนหนังสือเล่มนึงซึ่งเป็นเล่มใหญ่ๆ แต่ว่าแทนที่เราจะต้องพลิกไปทีละหน้าเนี่ยเราเลือกได้ว่าถ้าเรากดคำนี้มันจะพลิกไปที่หน้าไหนแค่นั้นเอง และมันเป็นการสื่อสารแบบทางเดียวทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าเว็บ 1.0 นะคะ คือคนที่แก้ไขเนื้อหาได้เนี่ยต้องเป็นคนสร้างเว็บเท่านั้น คนอื่นมีสิทธิ์แค่อ่านว่าข้อมูลมันประกาศแบบนี้แล้ว แทนที่จะต้องไปส่งเมลบอกทีละคน ตอนนี้มันประกาศตุ้มออกมาทั่วโลกเห็นได้พร้อมกัน แล้วก็มีข้อมูลเยอะๆเต็มไปหมด ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ปะทุกคน แต่อย่าลืมนะคะว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยข้อมูลมันไม่ได้ถึงกัน การจะแบบว่าประกาศอะไรครั้งหนึ่งปกติมันต้องแบบทำเป็นแผ่นประกาศแล้วส่งไปอย่างเงี้ย หรือว่าประกาศทางโทรทัศน์หรอ หรือว่าอะไรคือมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้สะดวกไงดังนั้น พอเขาทำเป็นข้อมูลชุดเดียวที่ทุกคนอยากจะดึงเมื่อไหร่ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วอยากจะอัปเดตเมื่อไหร่ก็อัปเดตทีเดียวประกาศพร้อมกันไปทั่วโลกเนี่ยนะ อันนี้คือนวัตกรรมใหม่ที่ล้ำมาก แล้วมันเปลี่ยนวงการวิทยาศาสตร์ไปเลยอะ่ะ มันทำให้การวิจัยตัวนี้ของ CERN เนี่ยนะก้าวหน้าไปเร็วมาก และด้วยเทคโนโลยีนี้เนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้วงการอื่นๆทั่วโลกเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มัน work แบบนี้มัน work มากๆ วงการฉันเนี่ยก็อยากจะเชื่อมต่อข้อมูลกันเหมือนกัน เพราะว่าการที่ข้อมูลมันเชื่อมต่อกันมันอัปเดตกันได้ตลอดเวลามันแบบมันสะดวกมากๆ ดังนั้นมันก็เลยไปที่วงการอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ได้อยู่แค่วงการวิทยาศาสตร์อย่างเดียว และต้องบอกว่าขอบคุณทิมเบอร์เนอร์สลีมากๆที่เขาไม่ได้จดลิขสิทธิ์สิ่งนี้ เขาปล่อยให้สิ่งนี้เป็นของของมนุษยชาติใครอยากจะใช้ก็ใช้ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะมันก็เลยเกิดสิ่งต่างๆ ขึ้นมามากมายพัฒนาจากสิ่งนี้นี่แหละ ไม่ว่าจะเป็น HTML ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้สำหรับการสร้างหน้าเว็บ URL ที่หมายถึงที่อยู่ของเว็บ แล้วก็ HTTP ที่หมายถึงโปรโตคอลสำหรับการสื่อสารข้อมูลนะคะ World Web ก็เลยได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงเว็บ 2.0 เว็บ 3.0 แบบปัจจุบันนี้ที่เราสามารถแบบตอบโต้กันได้แทบจะอิสระละ คือภาพเคลื่อนไหวกลายเป็นแบบเครือข่ายสังคมแบบสังคมออนไลน์ คือใครอยากจะติดต่อกับใครก็ติดต่อ แถมมีการจัดข้อมูลให้สัมพันธ์กันมากขึ้นด้วยระบบ AI ด้วยอะไรนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็เริ่มจากคนสมัยนั้นนี่แหละที่เขาคิดว่าจะทำยังไงนะให้เราเนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายที่สุดนะคะ เราก็ต้องไปขอบคุณคนยุคนั้น เพราะว่าเราหลาย ๆ คนที่เกิดไม่ทันเราอาจจะรู้สึกว่ามันก็เรื่องปกติข้อมูลมันก็ต้องเป็นเรื่องที่ถึงกันทั่วโลก แต่นึกสภาพย้อนกลับไปในยุคนั้นสมัยนั้นที่ข้อมูลมันไม่ได้เชื่อมต่อกันสิ การจะทำอะไร การจะได้ข้อมูลหนึ่งๆมาเนี่ยมันยากขนาดไหนชีวิตเนี่ยใช้ยากขนาดไหนนะคะ กว่าจะมาถึงปัจจุบันที่ระบบเครือข่าย World Wide Web เนี่ยมันพัฒนาไปไกลมากๆ จนมันมีคลาวด์มีอะไรเราสามารถดึงข้อมูลหากันได้แบบว่าจากทุกที่ในโลกแล้ว World Wide Web ก็เลยไม่ใช่แค่เครื่องมือของนักวิทยาศาสตร์เหมือนยุคแรกๆ สมัยแรกๆอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่เป็นเครื่องมือของเราทุกคนนะคะที่สามารถเลือกเอามาใช้มาประยุกต์ให้เหมาะกับสิ่งที่เราต้องการจะใช้ได้ เพื่อที่จะเชื่อมโยงคนทั้งโลกเนี่ยเอาไว้ด้วยกันค่ะ จะเห็นว่าการแบ่งปันข้อมูลเนี่ยนะคะมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไวขึ้น มนุษย์ก็จะได้สามารถแบบร่วมมือกันทำงานได้ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ข้อมูลทุกอย่างไงคะที่จะสามารถแบบแชร์ลงอินเทอร์เน็ตแล้วก็ให้ทุกคนเห็นพร้อมกัน บางข้อมูลเนี่ยเราก็อยากให้มันแชร์อยู่แค่ในกลุ่มวงของคนที่ต้องใช้งาน แล้วก็ไม่หลุดไปถึงมือของคนนอก อย่างพวกข้อมูลส่วนตัวต่างๆของเราที่อยู่กับหน่วยงานรัฐทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทะเบียนราษฎร์ข้อมูลสุขภาพเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะอัปโหลดเข้าไปในเครือข่าย World Wide Web แบบปกติที่ใครจะเข้าถึงได้ใช่ไหมแต่ถามว่าถ้าภาครัฐเนี่ยเขาสามารถแชร์ข้อมูลส่วนนี้กันเองได้โดยที่มันไม่ออกมาในอินเทอร์เน็ตทั่วไปเนี่ยนะมันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนขนาดไหน เวลาเราไปติดต่อกับหน่วยงานรัฐทีนึงเราก็ไม่ต้องถือเอกสารไปทีนึงอะไปอีกหน่วยงานนึงก็เอาเอกสารไปอีกหน่วยงานนึงคำถามที่ว่ามันทำได้ไหมเนี่ยนะคะต้องบอกว่าคำตอบคือทำได้ค่ะทุกคนตอนนี้หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะคะถ้าเราไปดูเราจะเห็นว่ารัฐบาลเขาเนี่ยจะมีคลาวด์กลางของเขาที่เขาจะเอาไว้เชื่อมโยงข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้าไว้ด้วยกันแบบปลอดภัยนะคะ ถึงขนาดที่ว่าบางประเทศเนี่ยนะเรามีแค่บัตรประชาชนใบเดียวหรือว่ามีแค่ตัวเลขประกันสังคมชุดเดียวเนี่ยเราเดินไปติดต่อหน่วยงานรัฐหน่วยงานไหนนะเขาจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเราหมดเลย คือแทบไม่ต้องถามอะไรเราเลยดำเนินการต่อได้เลยนะคะ และอย่างประเทศไทยเราเองเนี่ยถามว่ามีไหมบอกเลยว่ามีเหมือนกันค่ะทุกคน สิ่งนี้เนี่ยนะคะเรียกว่าระบบคลาวด์กลางภาครัฐ หรือว่า GDCC Government Data Center and Cloud Service ค่ะ ซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ภายใต้การกำกับของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ โดยทั้งหมดนี้เนี่ยนะมีเป้าหมายหลักเลยคือต้องการจะผลักดันให้หน่วยงานภายใต้ภาครัฐเนี่ยนะคะ เข้าสู่ยุคดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบค่ะ GDCC เนี่ยนะคะตั้งขึ้นเพื่อเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านคลาวด์ที่มีมาตรฐานระดับสากลรองรับการใช้งานจากหน่วยงานของรัฐทั่วประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดความซับซ้อนในการลงทุนด้าน IT ของภาครัฐ เสริมความปลอดภัยในการจัดเก็บแล้วก็ประมวลผลของข้อมูล ตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ดูเป็นข้อๆแบบนี้เราอาจจะงงๆนะ เรามาฟังตัวอย่างดีกว่า เราเป็นประชาชนเราจะได้เก็ตว่านี่ไงสิ่งนี้คือ GDCC เพราะว่าหลายคนเนี่ยเคยใช้บริการนี้ไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่รู้ตัวค่ะว่าอ่ะอันนี้แหละ GDCC นะ อย่างแรกเลยเนี่ยนะคะ คือระบบแจ้งเหตุฉุกเฉินทางสังคมค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า ESS Help Me นะคะ Emergency Social Service นั่นเองค่ะ โครงการนี้จะเป็นของสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคนไทยเนี่ยปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจมากขึ้น เขาเปิดช่องทางการร้องทุกข์ปัญหาแล้วก็ความรุนแรงของสังคม เช่น กรณีเราถูกข่มขู่ทำร้ายร่างกาย กักขังหน่วงเหนี่ยวเสี่ยงจะถูกล่วงละเมิดทางเพศ เราสามารถแจ้งผ่านระบบของ Line Official Account ได้เลยนะคะ ก็คือ Account ESS Help Me ค่ะ พอเราแจ้งไปเนี่ยนะเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปประสานกันเองกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทีมสหวิชาชีพของกระทรวงนะคะ แล้วเขาก็จะสามารถเข้ามาช่วยเหลือเราได้โดยเร็วค่ะ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 10-30 นาทีเองนะทุกคน อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้กัน แต่ที่หลาย ๆ คนน่าจะเคยใช้กันแล้ว ตัววิวก็ใช้มาแล้วนะคะ ก็คือสังเกตไหมว่าสมัยก่อนอะเวลาที่เราจะไปต่อใบขับขี่ โอ้ยวุ่นวายมาก ต้องไปที่ขนส่งไปนั่งรอไปอะไรใช่ไหมทุกวันนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะคะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นเยอะค่ะ คือเราไม่ต้องลางาน 1 วันเต็ม ๆ หรือว่าลางานครึ่งวันไปต่อใบขับขี่แล้วนะ ใครที่จะใช้ข้ออ้างนี้ในการลางานอีกนี่เจ้านายคิ้วกระตุกกึกๆแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้กรมขนส่งทางบกเนี่ยเขาใช้ระบบ GDCC นี่แหละ แล้วก็ตรวจสอบสถานะทะเบียนหรือว่าภาษีรถยนต์ ผ่านช่องทางออนไลน์เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งมันก็จะช่วยลดความแออัดในสำนักงาน แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับประชาชนนะคะ ใครเคยลองจองคิวแล้วจะรู้ว่ามันเร็วกว่าสมัยก่อนเยอะแล้ว ส่วนด้านสาธารณสุขเขาก็มีการเอา GDCC เนี่ยมาใช้เหมือนกันนะคะ ก็คือตอนนี้เขาลิงก์ข้อมูลด้านสุขภาพของประชาชนเนี่ยนะขึ้นคลาวด์หมดแล้วค่ะ เพื่อที่ว่าประชาชนเนี่ยจะได้รับการบริการที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่างสำนักงานประกันสังคมเนี่ยนะคะเขาก็เอามาใช้เพื่อรองรับการยื่นเอกสารออนไลน์ทั้งหลาย แล้วก็มาใช้กับการขอรับเงินชดเชยในกรณีว่างงานหรือว่าเจ็บป่วย ส่วนใครที่ไม่ได้เข้าระบบประกันสังคมเนี่ยแล้วเคยไปใช้บริการรับยาฟรีที่ร้านยาคุณภาพใกล้บ้านทั้งหลายเนี่ยนะคะ บอกเลยว่ามันไม่ต้องพกเอกสารอะไรไปเยอะเลยนะ พกบัตรประชาชนไปใบเดียวยื่นให้เภสัชปุ๊บ ถ้าร้านยานั้นนะเขาเข้าร่วมกับโครงการนี้ เขาก็จะลิงก์ข้อมูลกันได้เลย เราก็สามารถรับยาแล้วก็กลับบ้านได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการนำ GDCC ไปใช้กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช นั่นเองค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยนะคะเขามีการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพระหว่างโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยงานบริการต่างๆ ส่งผลให้การดูแลผู้ป่วยบัตรทองเนี่ยเป็นไปแบบไร้รอยต่อเลยทุกคน เรื่องนี้โดยเฉพาะนะบอกเลยว่ามีประสบการณ์กับตัวเองมาแล้วนะคะ คือมีผู้ป่วยบัตรทองที่เป็นคนใกล้ตัวแล้วต้องไปแบบมีการส่งตัวข้ามโรงพยาบาลกัน โอ้โหวุ่นวายมากทุกคนต้องเอาเอกสารจากโรงพยาบาลแรกเอาไปยื่นที่โรงพยาบาลที่ 2 ว่าจะรับส่งตัวไหมแล้วเอาเอกสารเนี่ยกลับไปที่โรงพยาบาลแรกบอกว่าอ่ะเขารับแล้วนะ แล้วก็ต้องทำสิทธิ์ใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะคือทั้งผู้ป่วยทั้งญาติกว่าจะได้รักษาคือยมกันไปหมดนะ แต่เพิ่งมาแบบช่วงหลังๆนี้เลยอ่ะมันไม่ต้องแบบวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้แล้วอะทุกคนคือข้อมูลโรงพยาบาลเขาเหมือนเขาลิงก์กันเรียบร้อยถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐนะคะ ระบบมันเชื่อมถึงกันหมดแล้วจริงๆทุกคนใครไม่ได้ใช้บริการช่วงนี้จะไม่ get เลยว่ามันง่ายขึ้นละ ซึ่งบอกเลยว่าจากทั้งหมดเนี่ยที่ยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยนะคะ จะเห็นว่านอกจากจะอำนวยความสะดวกความรวดเร็วให้กับประชาชนแล้วเนี่ยนะ GDCC เนี่ยนะคะยังเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญที่ช่วยผลักดันการบริการของภาครัฐ ให้เข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริงค่ะ ช่วยลดทั้งภาระของเจ้าหน้าที่ของประชาชน เพิ่มความโปร่งใสแล้วก็สร้างประสบการณ์การรับบริการที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นในทุกระดับค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เชื่อว่าคนดูของวิวตอนนี้เนี่ยนะคะ มีคน 2 ยุคค่ะ ยุคที่เกิดก่อน World Wide Web กับยุคที่เกิดหลังมี World Wide Web แล้ว อยากเชิญชวนทุกคนที่เกิดทันก่อนสมัยจะมี World Wide Web เนี่ยลองมาแชร์ให้คนที่แบบเกิดมาก็มี World Wide Web แล้วแบบวิวหน่อยได้ไหมว่าสมัยนั้นนะก่อนที่มันจะมี World Wide Web WWW เกิดขึ้นเนี่ยชีวิตมันยากขนาดไหนวิวอยากรู้ประสบการณ์แบบประสบการณ์ตรงจากคนที่เกิดทันค่ะลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่มาแชร์กัน